สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชรัชชังตเสนังสพันธุงนลินทัง ปริตวานเมตังสมเมตาปทันตาอวิกิตกิตาภริตังพนันตุ สักเคกาเมจรูเปสริติคารเตจันตริเขวิมานีทีเประเทจคาเมตรุวนคหะเนเคหะวัตุมิเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชรวิสเมยคันทัพพนาคา ติสันตาสันติเกยังมุนิรวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนการโรอยัมปทันตาธรรมสวนการโรอยัมปทันตาสาธุท้าวองค์เทพเทวาสหบดีฤาษีคูนานังอรหังเมตตานะโมพุทธายะ นะเปิดจิตโมเปิดใจพุทธเปิดตาทาเปิดปากยะเปิดโชคราบเงินไหลมานะชาริติอิติมีมานะมามิหัง นะเปิดจิตโมเปิดใจพุทธเปิดตาทาเปิดปากยะเปิดโชคราบเงินไหลเข้ามานะชาริติอิติมิมานะมามิหัง อรหังเมตตานะชาริติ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  สาธุ สาธุสาธุ